ผัดกะหล่ำดอกเช้านี้ค่ะ เป็นผักรวมประเภท ผล ดอก กะหล่ำดอกแครอท ข้าวโพดอ่อน ถั่วและญี่ปุ่น นี่ พริกหวาน ถั่วและญี่ปุ่น หอมใหญ่พริกหวาน อืม แล้วก็เต้าหู้ ลุยเลยค่ะ กินผักแบบนี้นะคะ สุขภาพดีทุกวัน อืม อืม